สวัสดีค่ะคุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกันเพชรแท้พลอยแท้แบรนด์เนม วันนี้มีงานเพชร setting สวยๆ เป็นแหวนและจี้หลายชิ้นมานำเสนอค่ะ เพชรมีหลายรูปร่าง หากการเจียระไนเป็นแบบต่างๆที่ไม่ใช่เม็ดกลม เราจะเรียกว่าเพชรแฟนซีค่ะเพชรเหลี่ยมก็มีหลายรูปร่าง แต่ละรูปร่างก็จะมีชื่อเรียกต่างกันไป ดังภาพที่แสดงในวิดีโอคลิปนี้ค่ะ โดยปกติแล้วหากเป็นงานมือหนึ่ง เพชรแฟนซีจะมีราคาสูงกว่าเพชรเม็ดกลมมาก แต่สินค้าที่นำเสนอเพชรแฟนซีในวันนี้ทั้งหมดคืองานหลุดจำนำค่ะ วันนี้นำเสนอสินค้าทั้งหมด 10 รายการ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สินค้าชิ้นแรก แหวนเพชรดีไซน์ เรือนทอง 18K หนัก 6.9 กรัม ประดับเพชรแท่ง 48 เม็ด 0.64 กะรัต และเพชรกลม 56 เม็ด 0.56 กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 1.20 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.8 คูณ 2.8 เซน แหวนเบอร์ 55 ราคา 25,000 บาทงานชิ้นนี้เป็นงานที่มีความสวยประณีตมาก โดยการนำเพชรแทปเปอร์มาเรียงรายเป็นลวดลายและฝังเพชรเม็ดกลมเป็นลายม้วนบนล่าง เป็นงานสวยเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะ แหวนเพชรหัวใจดาวพระจันทร์ เรือนทอง 90 หนัก 4.1 กรัม ประดับเพชร 2 ขนาด ทั้งหมด 41 เม็ด รวม 0.60 กะรัตหน้าแหวนขนาดกว้าง 1.4 คูณ 1.8 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 19,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยค่ะ โดยการทำเป็นรูปหัวใจดาวพระจันทร์อยู่ตรงกลาง และฉลุลวดลายเป็นหน้าโล่และล้อมเพชร และทำบ่าข้าง ถือว่าเป็นงานสั่งทำจากเจ้าของเดิมที่ทำชิ้นงานออกมามีรายละเอียดสวยงามค่ะ แหวนเพชรลายเส้นพาดไขว้ เรือนทอง 18K หนัก 7.2 กรัม ประดับเพชร 25 เม็ด รวม 0.22 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.8 เซน แหวนเบอร์ 50 ราคา 18,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์ที่ทำลายเส้นพาดไปมาทั้งวงและมีบางส่วนที่ฝังเพชรเรียงราย ถือว่าเป็นงานเพชรดีไซน์เท่ๆชิ้นหนึ่งค่ะ แหวนฉลุลายฝังเพชร เรือนทอง 18K หนัก 7.2 กรัม ประดับเพชร 11 เม็ด รวม 0.40 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.7 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 18,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ฉลุลวดลายรอบวง แต่ฝังเพชรแบบฝังหุ้มเฉพาะครึ่งหน้า เป็นงานสวยที่มีความละเอียดปราณีตค่ะ เพชรที่ฝังก็ขาวและเล่นไฟดี งานชิ้นนี้เป็นงานที่สามารถใส่ได้โดยไม่ต้องกังวลเรื่องการเกี่ยวหนามเตย จากลวดลายที่ฉลุทำให้ชิ้นงานมีความสวยหวานค่ะ แหวนทับทิมบ่าข้างเพชร เรือนทอง 90 หนัก 4.2 กรัม ประดับเพชรแทปเปอร์เม็ดละ 20 ตังค์ 2 เม็ด รวม 0.40 กะรัต หน้าแหวนสูง 1 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 18,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นการนำทับทิมสีชมพูอมแดงมาฝังหุ้มและประดับบ่าข้างด้วยเพชรแทปเปอร์ที่เม็ดใหญ่ขาวแบบฝังหุ้มเช่นกันค่ะ งาน setting แบบนี้เป็น setting ที่ดูเรียบหรู การนำเพชรแฟนซีมาประดับบ่าข้าง ยิ่งเพิ่มความหรูหราของชิ้นงานยิ่งขึ้นค่ะ ชิ้นนี้ทางร้านไม่ได้ cer ทับทิมมาว่าเป็นแหล่งที่มาของที่ไหน หากคุณลูกค้าต้องการ cer มีค่าใช้จ่าย 600 บาทค่ะ จี้เพชรดาวกระจาย เรือนทอง 90 หนัก 2 กรัม ประดับเพชรกลม 1 เม็ด 13 ตังค์ และเพชรแทปเปอร์ 8 เม็ด 0.66 กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.79 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.4 สูง 1.5 เซน ไม่รวมขั้วจี้ ขั้วจี้กว้าง 3 มิล ราคา 19,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยดูดีมีราคาค่ะ เพราะมีการนำเพชรแฟนซีมาประดับร่วมด้วย ทำให้ชิ้นงานเพิ่มความหรูหราทันสมัยมากยิ่งขึ้นค่ะ จี้เพชรปลาดาว เรือนทอง 90 หนัก 2.5 กรัม ประดับเพชร 31 เม็ด รวม 0.82 กะรัต ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง 2.2 เซน ขั้วจี้ขนาด 3 มิล ราคา 23,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ใหญ่ คุณลูกค้าสามารถใส่กับสร้อยคอ 18K หรือใส่กับโชเกอร์ก็ได้ค่ะ ชิ้นงานขนาดใกล้เคียงเหรียญ 1 บาท เมื่อใส่ประดับขึ้นมาก็จะดูสวยสะดุดตา เพราะว่าเป็นงานที่เพชรสวยค่ะ จี้เพชรกลิ้งได้ทรงหัวใจล้อมเพชร เรือนทอง 18K หนัก 5.7 กรัม ประดับเพชรเม็ดละ 2 ตัง 28 เม็ด รวม 0.56 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 1.9 สูง 2.3 เซน ขั้วจี้กว้าง 4 มิล ราคา 23,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานสวยน่ารักมากค่ะ โดยการนำเพชรเม็ดละ 2 ตังประดับตรงกลางและหุ้มเป็นทรงกลมและทรงหัวใจ ประดับตรงกลางสามารถจะเคลื่อนไหวได้ และทำล้อมด้วยเพชรเป็นทรงหัวใจ แม้กระทั่งขั้วจี้ขึ้นไปยังประดับเป็นรูปคนตัวเล็กๆยืนอยู่ เพชรแต่ละเม็ดสามารถจะกลิ้งได้เป็นอิสระกัน เป็นงานสวยน่ารักเมื่อนำมาใช้งานก็จะมีคนทักค่ะ จี้เพชรกงจักร เรือนทอง 90 หนัก 5.8 กรัม ประดับเพชร 54 เม็ด รวม 0.92 กะรัต ชิ้นงานเส้นผ่าศูนย์กลาง 2 เซน ขั้วจี้กว้าง 5 มิล ราคา 21,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานขั้วจี้ใหญ่ค่ะ และชิ้นงานขนาดค่อนข้างใหญ่ทีเดียว หากคุณลูกค้านำมาใช้งานกับโชเกอร์หรือสร้อยคอ 18K ก็จะดูมีความโดดเด่น เพราะว่าเพชรเยอะเต็มชิ้นงานค่ะ งานชิ้นนี้เพชรจะออกนวลเล็กน้อยนะคะ แต่เพชรทุกเม็ดเล่นแสงล้อไฟดีค่ะ ชิ้นสุดท้ายเข็มกลัดเลข 9 ไทย เรือนทอง 18K หนัก 2.9 กรัม ประดับเพชร 41 เม็ด รวม 0.84 กะรัต ชิ้นงานขนาดกว้าง 2.6 คูณสูง 3 เซน ก้านกัดยาว 2.5 เซน ระบบล็อกแบบหัวจักร ราคา 19,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่ ดีน่าใช้ก้านกัดแหลมคมสามารถกัดเสื้อผ้าได้ง่าย เลข 9 เป็นเลขมงคล เป็นเลขนำโชค หมายถึงความก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง และงานชิ้นนี้เพชรขาวสวย เล่นไฟดีทุกเม็ดค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ